ไปหาซื้ออะไรกินวันนี้ค่ะ ไป เดินเจม ว้าว ปลาเข็ง เอามาดูมาดู ย่างแล้ว โอ้มีกบด้วยนี่ <laughs> ว้าว
ใส่แต่เกลืออย่างเดียวค่ะ
ใส่แต่เกลืออย่างเดียว
ไม่ได้ใส่รส
ว้าวสุดยอดเลย สดๆเลยใช่คะเนี่ย ตัวใหญ่มาก โอ้ยมีปูด้วย ว้าว ปู อันนี้ก็ปูย่างเกลือเหมือนกัน น่ากิน สายก็กำลังว่าจะหาอะไรไปกินเย็นนี้ เลยมาเดินตลาด ต่อ สวยจังเลย ว้าว ทำหมกฮวกใช่ปะ หมกฮวกหมกฮวก เอ้ยตลาดที่นี่ก็มีของเยอะมาก
บอก
มีทั้งอาหารป่า สวัสดีค่ะ
อย่าเอามาถ่ายเอาไปเลยไปหันหนี
มีเห็ดด้วยนะคะ อันนี้เห็ดอะไรคะ
เห็ดขอนขาวจ้า
เห็ดขอนขาว โอ้
เดินไม่ย่องเลย
ใช่ค่ะ <laughs> อย่างวันนี้เราจะมาดูว่าเราจะได้อะไรไปกินกันนะคะ อันนี้ที่เราทำกันเมื่อวานนี้ ก้อยหอยกินแล้วนะคะคนสวยเดี๋ยวขอหาน้ำกินหน่อยนะคะ อยากกิน น้ำมะพร้าวดีกว่า
สับปะรดอร่อยอร่อยจ้าชิมได้จ้าสับปะรดชิมได้
อ่ะลองชิมหน่อยชิมหน่อย
ชิมเลยค่ะ
เราจะลองชิมดูนะคะฉ่ำว่าจะฉ่ำขนาดไหน งั้นหนูเอา น้ำมะพร้าว
ค่ะ
ลูกหนึ่ง
เอาแบบเป็นถุงไหมคะถุงนี้ก็ได้ เอาเป็นถุงหรือเอาเป็นลูก
เอาเป็นลูกเลยค่ะ
เป็นลูกเลยเนาะ
เอาหวานหวาน
ค่ะได้เลยค่ะ
สับปะรดด้วย
นี่เอาข้างในก็ได้ ข้างในแช่เย็น
แจ่วอร่อยมากค่ะ แก
เป็น40 บาท หวายค่ะ
หวาย อันนี้เอาไว้แกง
แกงค่ะ
อันนี้ทำเองแน่ๆเลย
10 บาทจ้า
ว้าวน่ากินมากๆเลย โอ้ยน่ากินมากค่ะขายดีไหมคะ
นึกว่าใคร <laughs> ขายดีจ้ะขายดี
ขายดีโอ้เป็นจะแซ่บ เอาหน่อยค่ะเอาหน่อย20 บาท <laughs> เอาขายยังไงอะคะเนี่ย
โอเคโอเค อันละ10 บาท
อันละ10 บาทเอา20เดี๋ยวหนูมาเอาเดี๋ยวหนูมาเอา
โอเค
เขียดนาค่ะ
เขียดนา
ไปป่นไปอ้อม
อ๋อป่น
ไปปิ้ง
เอาไปอ้อมเอาไปปิ้ง
เอาไปป่น อ๋อ
ก้อยก็ได้แต่ว่าปิ้งให้สุกก่อนแล้วก็ไปซับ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 
อ๋อ
เราย่างก่อน
จ้า
มันถึงจะ
จ้า
โอ้ วันนี้ขายอะไรคะเนี่ย
ขายมันเทศ
มันเทศอันนี้
มันแก้ว โลละ20 บาท
เขาเอาไปเผานี่ใช่ไหมคะ
จ้า ไปเผาไปนึ่งไปทอดมันก็ได้
อ๋อเดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อคิดเมนูออกแล้ว ซื้อหมู เพราะว่าบ้านเราจะไปบ้านพี่เจมส์กันนะคะเห็นว่ามีโอ่งเราจะไปหมูอบโอ่งกัน อ้าว
ได้แล้ว
ได้หรือยังคะเนี่ย
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วอะค่ะโอเค
ก็สวย
สวัสดีค่ะ ปั้นเองคนเดียวโหเก่งจังเลย ทำนานไหมคะลูก อันนี้ใส่อะไรเข้าไปคะ เป็นมันใช่ไหม เผือกกับมัน นี่ค่ะพี่แจ๊ค โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อหมูกันดีกว่า เราจะไปซื้อเลือกหมูเป็นหมูสามชั้น พอซี่
น้องวัวน้องออกนะคะ
อันนี้น้องวัวโอ
จ้าน้องวัว้ค่ะ
มีน้องวัวด้วยชอบมาก
ค่ะ
หายากอีกต่างหากใช่ไหมคะหนึ่งตัวมีแค่ หนึ่ง <laughs> สวัสดีค่ะ เอาหมูหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรเอาไปย่างวันนี้หนูจะไปย่างหมูอบโอ่งเลือกให้หน่อยค่ะ
ติดมันก็ได้
เอาคอหมูย่างไหม
ได้ค่ะ
เพราะว่าเอาไปมันจะ
เอาที่แบบเราย่างแล้วแบบ มันไม่แห้งจนเกินไป เดี๋ยวให้พี่เขา เลือกให้นะคะหมูวันนี้ แม่ค้าขายหมูคนสวยของอำเภอมันม่วงค่ะ
โอ้ยไม่ขาปาดไม่ถูกเลย
แม่ค้าปาดไม่ถูกแล้วระวังโดนมือนะคะ อันนี้ร้านประจำนะคะของทุกๆครั้งที่มาซื้อก็ซื้อร้านนี้ตลอด หมูสด
เอาไหมเอาสักแก้วไหมเย็น เมง เลือกแช่เย็น
น่ามากค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
100
160ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะได้มาแล้วได้มาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไป อบโอ่งกัน
ที่ควรค่ะสีแดงๆนะสุกและจ้าสีเหลืองนะอมเขียวน่ะจะเฮิม
อ๋อ
ค่ะ
ลองชิมหน่อยชิมในตะกร้าละกัน
ชิมเลยค่ะชิมเลยชิมเลย จ้ะ ปอกเปลือกค่ะปอกเปลือกออก
อ่ะ ปอกเปลือกก่อนเอาตัวนี้
จ้าอันนี้เฮิมมีดกับมีเนาะ
จ้า
เอามีดปะคะ เอาตอนนี้ ได้เลยจ้า มันมีน้ำจิ้มอยู่ด้วยค่ะนี่เด็ก
โอ้
ถ้าเราไม่จิ้มก็จะเปรี้ยว
นี่ค่ะเมื่อปอกแล้วเป็นแบบนี้
จ้า เปรี้ยวนิดๆ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะชิมให้ดูเดี๋ยวชิมให้ดู <laughs> ถ่ายคนเดียวก็จะน่าสงสารอย่างนี้นิดนึง อ่ะลองชิมแบบไม่ลองจิ้มนะลองก่อน
กลืนได้ค่ะเม็ดมันน่ะ
อืม
จ้ามันจะเป็นผลไม้ป่าเป็น กลิ่นของเขานะนิด
อืมอ่ะลองจิ้มก่อน อ่ะจิ้มหน่อย อืม จิ้มน้ำจิ้มดีมากค่ะ อร่อย ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อันนี้แจ่วบองค่ะ
อืม
แจ่วบองปลาร้าสุกค่ะสุกแมงดา
เดี๋ยวบองก็น่าค่ะ
จ้า เอามาคุยแจ่วบองก็ได้ค่ะ
เอาเหรอคะ
จ้า
อืมเอา
แต่ว่าถ้าชอบปลาร้านะแต่ถ้าไม่ชอบจะชอบน้ำจิ้มก็แบบนั้นก็ได้
อ๋ออันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
20จ้า
เอาค่ะหนูเอาอันหนึ่ง
เอาอันนึงเนาะเอาสุกนะจ๊ะเนาะ
จ้า เอาสุกค่ะสุก
ได้เลย
ถ้าสุกก็เหอะมันรสชาติมัน
สุกก็ไม่เปรี้ยวเยอะจะนิดๆนี่ค่ะนี่ค่ะลูกอย่างนี้ค่ะสุกนี่
อ๋ออ่ะดู
นี่ค่ะนี่
ก็แดงๆอย่างนี้
จ้า
อ่ะให้แม่ค้ากะให้ดู
แกะ จ้านี่แกะอย่างนี้เลยค่ะ
ไหนลองชิมเป็นเครือ
จ้าเป็นเครือค่ะ
อ๋ออันนี้ปลูกเองปะคะเนี่ยหรือว่าเราไปหามา
จะเป็น อย่างนี้ บอกค่ะมันเป็นบางไม้ปลาค่ะมันจะอยู่อย่างนี้บน ต้นไม้สูงๆเลยล่ะค่ะ
อ๋ออยู่ไงคะเมื่อกี้ทำให้ดูหน่อย
อยู่แบบนี้เลยค่ะอยู่อย่างนี้ เป็นเครือค่ะนี่ใบของเขาจะเป็นอย่างนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ หมักขี้ป่วน
เดี๋ยววันนี้ หมักพี่พวน
<laughs> จ้ะคนภาคอีสานนะโหอยู่ค่ะ
<laughs> ตอนนี้นะคะอยู่ที่บ้านพี่เจมส์แล้ว โอ้ยดูหมาหมาวุ่นวายมาก หมาที่นี่เยอะมากนะคะแต่ถามว่าดุไหมไม่ดุเลย <laughs> โอ้ยตรงนี้ ต้นบวบ ว้าวสวยมากค่ะเป็นเครือเลย โอ้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว บวบ วันนี้นะคะเราก็อยู่ ที่บ้านพี่เจมส์แล้วนะคะผม เดี๋ยวเราก็จะอบโอ่งใน เอ้ยไม่ใช่อบโอ่ง เอ้าอะไร มาร้องไห้ทำไมตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาอบหมูใส่โอ่งกันวันนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนขั้นตอนที่ หมักหมูกัน นี่นะคะเราก็หมักเมื่อกี้ได้แล้วใช่ไหม เราก็มาทำอย่างนี้กัน ว้า
นี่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 
ว ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก่อน
คัดไหมเนี่ยคัด เอ้ย
ฉันก็นึกว่ามันจะไม่ร้อนนะดิ
โหย เกือบมือไหมเกือบมือไหม
เป็นยังโมเป็นยัง โอ้
มันร้อนมากๆนะคะเด็กๆใครเห็นหรือผู้ใหญ่เห็นก็ต้องระวังกันนะคะมันร้อนมากเลย
มันร้อนตัวนี้
เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วเราจะมาดูทิ้งไว้กี่นาทีพี่แขก
30 นาทีครับ ทิ้งไว้30 นาทีมันจะมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับถ้าหมูสุกก็ประมาณ45 นาที ถ้าเนื้อก็ประมาณ15 นาทีก็กินได้หั่นมามันจะแดงๆมีเดียมกินได้
อ๋อ มีเดียมเอา
อุ้ย
วิธีการทำแจ่วขมวันนี้อะคะ
ใส่เบื้องหลังนี่ไงข้างหลัง
เอาเพี้ย
เราเอาเพี้ยมาต้มก่อน
สุก
ให้มันสุกก่อนนะคะ อ๋อสุกแล้ว เอาเลย
พ่อเดี๋ยวฉันจัดการเอง จัดการให้รู้
นี่เริ่มแล้วค่ะทำแจ่วขม กินกับเนื้อ อบโอ่งนะคะ
จะ
ไหลแซ่บหลาย
ใส่น้อยแซ่บน้อย น้อยอยู่
ใช่ ใส่สักหน่อย
ดีน้องพร คนให้เข้ากัน ใส่ผักเข้าไปแล้ว
อืม ผมอำลำ
อ่ะเปิด
ชาดา
ว้า ว ว้าวสุดยอดเลยสุกไหมสุกทุกอันหรือยัง
สุกครับสุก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 ครับสุกแน่นอน
โอ้ว้าวสุดยอดเลยค่ะ
รอบนี้สุกแน่นอนครับ
โอ้ยมันสีมันแบบสุดยอดมากค่ะพี่
ยั่วๆจ้า
เยี่ยมมาก อ่ะเดี๋ยวเราจะไป หั่นแล้วเดี๋ยวเราจะพร้อมกินแล้วล่ะเนาะ
ยั่วๆจ้าแม่จ๋า
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ ทางนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ว้าวบราโวปะค่ะเดี๋ยวเราไปหั่นกัน
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดู
เอาเนื้อออกก่อน
ว่า ยังไงเดี๋ยวเราจะมา หั่นแล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินข้าวกันนะ
นี่เป็น
อะไรหมูดูยังไงอ่ะ
ดมกลิ่น
ดมกลิ่นเอา
บางทีจมูกเพี้ยนนะกลิ่นเนื้อกลิ่นหมูปนกัน
มีเดียมเลยครับ
อีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งนะครับ
มีเดียมมีเดียม
อร่อย ว้าวเป็นอะไรที่ น่ากินมากเลยค่ะ
เจ้าของช่องก็น่ากินค่ะ
จริงเหรอคะขอบคุณนะคะ อร่อยมากค่ะจิ้มกับแจ่วเนี่ยอย่างดี
ครับหั่นก่อน
นี่เราก็จิ้มอย่างนี้ก่อนเลยนะคะ อร่อย เอานี่ด้วย นี่